สวัสดีครับแฟนเพจของอาจารย์สังคมสายทองครับ แฟน YouTube ของแสงเดือนพาทัวร์ครับแฟน YouTube ของโรงเรียนรักษาความปลอดภัยสายทอง โชคดีมากๆครับ วันนี้มาตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ผมอาจารย์สังคมสายทอง รู้สึกตื่นเต้นครับ ยืนอยู่กับเชฟบุญชูชวดชัยภูมิครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่คือตัวจริงเสียงจริงครับ
ครับ
ตัวจริงเสียงจริงของทุ่งลาเวนเดอร์ แห่งวังน้ำเขียวนครราชสีมา ตัวจริงเสียงจริงแห่งเชฟกระทะเหล็กและเชฟต่างประเทศ ที่มีฝีมือจัดจ้านในเรื่องของการทำอาหาร วันนี้เป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับน้องครับสวัสดีครับยินดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละไหนๆได้มาพบกันแล้ว
ครับ
อาจารย์สังคมได้มาท่องเที่ยวที่นี่แล้ว
ครับ
อันดับแรกเลยเชฟครับ
ครับ
ไปมาอย่างไงจากเป็นเชฟอยู่ดีๆ ถึงหันมาตรงนี้
ประเด็นแรกเลยครับคือผมกลับมาจากออสเตรเลีย เมื่อปีที่แล้วแล้วมากลับมามาเจอโควิดพอดี
ครับ
มาเจอโควิดพอดีแล้วคราวนี้ ก็กลับไปต่างประเทศไม่ได้แล้วก็ร้านอาหารด้วยความที่เราเป็นเชฟร้านอาหารมันก็ทยอยปิดกันเกือบหมด
ครับ
ซึ่งพอทยอยปิดกันเกือบหมดแล้วเรา ก็ยังไม่มีงานทำอะนะตอนนั้น <laughs> ยังไม่มีงานทำ
<laughs>
ก็เลยไม่รู้จะทำอะไร
หันไปทางไหนก็
คราวนี้
ตัน
มาดู มาเปิดคลิปดูก็มีแต่การเกษตรนะครับที่ยั่งยืนที่สุดแล้วตอนเนี้ยเลี้ยงวัว
เลี้ยงวัวเอ่ยปลูกผักเอ่ย
เลี้ยงวัวปลูกผักคือการเกษตรเนี่ยถือว่าอยู่รอดแล้วตอนเนี้ยอยู่รอดก็เลย
ครับผมครับ
มีแผนว่าจริงๆแผนที่นี่คือจะปลูกพริก ทั้งหมดเลยทุกสายพันธุ์ทั่วโลก
ครั้งแรกสุดเลย
ใช่ครับครั้งแรกสุดคือจะปลูกพริก
คิดว่าปลูกพริก
ใช่ครับเพราะว่าที่นี่คือ Chateau Chili นะฮะก็คือปราสาทพริก
อ๋อ
แล้วคราวนี้พอเรามาลงเนี่ยตอนที่ผมมาดูเนี่ยมันช่วงหน้าหนาวพอดี
ครับ ครับ
ซึ่งพอหน้าหนาวเนี่ยการที่จะทำพริกเนี่ยค่อนข้างที่จะยากหน่อยเพราะว่า
ครับ
แมลงเอยเชื้อโรคเอยอะไรต่างๆดูแลยากมากแล้วมันต้องใช้สารเคมีเยอะซึ่ง
ครับ
ที่นี่เราแผนของเราคือเราอยากให้มัน ปลอดสาร
ครับ
ปลอดสารซึ่ง ถ้าเราปลูกพริกหน้าเนี้ยเราต้องใช้สารเคมีเยอะเราก็เลยไม่ทำก็เลยมาดูว่าเอ้ที่เนี้ยหน้าหนาววังน้ำเขียวเขาทำอะไรกันส่วนใหญ่ก็จะมี
ครับ
ปลูกดอกไม้
อืม
ให้เขาชมและดอกไม้ที่เขาปลูกกันเนี่ย ก็จะมี
เบญจมาศ
เบญจมาศมีคอสมอสมีทุ่งทานตะวันคือเขาก็มีกันหมดแล้วแหละ
ครับผมครับ
ซึ่งเราก็ไม่อยากให้ไปเปิดแข่งกับชาวบ้านนะเอาตรงๆคืออยากให้ชาวบ้านเขาก็มีรายได้ของเขา
<laughs> เอาตรงๆคือ อ่า
สวนเราก็อีกแบบนึงเป็นอีกแบบนึงคราวนี้ผมด้วยความที่ไปต่างประเทศมาบ่อย
ครับ อืม
แล้วก็ได้เคยเข้าไปดูทุ่งลาเวนเดอร์ของที่อังกฤษ
ครับ
ผมก็เลยเอ๊ะวันนี้ คิดตอนแรกก็คิดเล่นๆว่าเอ๊ะเราทำทุ่งลาเวนเดอร์กันดีไหม
อืม
พอคิดไปคิดมามันรู้สึกว่า อากาศพอผมไปเช็คอากาศอุณหภูมิ
เรียกว่าตรวจสอบก่อน
ตรวจสอบก่อนแล้วก็เอามันใกล้เคียงกันแล้วก็เลยนั่นแหละก็เลยลองดูลองปลูกลาเวนเดอร์ดูครับ
เอามันได้ ครับ
ซึ่งพอปลูกลาเวนเดอร์แล้วอีกอย่างหนึ่งพอถ้าเราปลูกดอกไม้อื่น
ครับ
เราก็ได้เก็บแค่เมล็ดพันธุ์แล้วเพื่อไปปลูกของปีต่อไปแต่ลาเวนเดอร์เราไปขยายผลได้ด้วยการที่เรามี
ครับ ครับ
product ต่างๆอย่างเช่นเราไปทำครีมทาผิวทำสบู่
ก็ทำอาหารมาตลอดน่ะไม่เห็นมีความรู้เรื่องดอกไม้เลย
จริงๆผมจบเกษตรครับ
เอาเลย
ครับผมจบเกษตรสาขาพืชศาสตร์และผันตัวเองไปเป็นเชฟมา
<laughs> จบที่ไหนกัน
20 ปี 20 ปีในการเป็นเชฟ แล้วคราวนี้พอกลับมาเจออย่างนี้ก็เลยมาทำดอกไม้
มาเจอวิชาตัวเองด้วย
ใช่มาเจอวิชาตัวเองก็เลย ทำ
เอาง่ายๆคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
เชฟบุญธรรมนี่ก็คือว่า
คุณชูฮะ
เรียนจบวิทยาบุญชูครับขออนุญาตครับบุญชูครับ เรียนจบวิทยาศาสตร์เกษตร
ครับเป็นเกษตรสาขาพืชศาสตร์
ไม่ได้ทำเกษตร
ใช่ครับไม่ได้ทำเกษตร
ไปทำอาหาร
ครับผม
แล้วคุณบุญชูก็กลับจากอาหารมาเป็นเกษตร
ครับ ใช่ครับ
คิดยังไงเลือกวังน้ำเขียวเพราะตัวเองเป็นคน
ผมเป็นคนในตัวเมืองโคราชครับแต่ว่า
โคราช โอ้
มาได้แฟนอยู่ที่นี่ครับผมไม่เคยที่นี่ คือที่หมู่บ้านเนี้ยฮะหมู่บ้านสุขสมบูรณ์ที่ทำแปลงเกษตรกันอยู่เนี่ย
ครับ
พอดีผมกลับมาบ้าน
อ๋อ
แล้วก็เลยรู้สึกแบบเออชอบอากาศที่นี่
ครับ
กลับมาบ้านมาพักมาอะไร
ครับ อืม
ก็เลยหาที่ตรงเนี้ยสักที่หนึ่งเพื่อที่จะทำการเกษตร
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ครับผม ครับ
เห็นได้ยินข่าวว่าวันที่1 กุมภา
ครับ plan จริงๆแล้วจะเปิดวันที่หาว่าจะการ
เปิด
opening วันที่1 กุมภา
แล้วกว่าจะได้ต้นอย่างนี้เรามากี่เดือนแล้วนี่
อันนี้อยู่ที่ประมาณ3
ลงตั้งแต่ตอน
เดือนกว่าๆถึงเกือบ4 เดือนแล้วฮะเกือบ 4 เดือน
แล้วจะอยู่ได้นานไหม
plan จริงๆใจผมเองผมอยากจะทำให้มันอยู่ได้ตลอดปีเพราะว่าต่างประเทศเขาสามารถทำให้อยู่ได้ตลอดปีได้
และอากาศของเราไม่หนาวเท่าเขา
เพราะเขามี ใช่เพราะของเขามีหิมะปกคลุมมันสตาร์ฟตัวมาเองอุณหภูมิไม่ถึง10
อ่ะ อ่ะ
องศาดอกไม้มันไม่แทงหน่อออกผลแต่บ้านเราเนี่ยอุณหภูมิมันเกิน15
ครับผม
องศาซึ่งดอกไม้สามารถแทงหน่อได้ตลอดเวลา
ครับ
แล้วเวลาฝนตกบ้านเราตกแรงกว่าบ้านเขาบ้านเขาจะเป็นโปรยๆมากกว่าแต่บ้านเราตกที7
ครับ
วัน8 วัน10 วันบ้างตัวนี้น่าจะเอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นเราจะดูว่าเราจะต้องทำยังไงให้มันอยู่ได้อาจจะมี โรงทำโครง คลุมพลาสติกให้มันหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ครับ
สมมุติว่า ช่วงหน้าร้อนบ้านเราก็ร้อนจัดกว่าบ้านเขา
แล้วมีแฟนของเชฟบุญชูเนี่ยเขาอยากจะชิมฝีมือเนี่ย
ยินดีครับเพราะว่าผมมีแผนว่าจะทำ ดินเนอร์กลางทุ่งลาเวนเดอร์ที่แรกในประเทศไทย
โอ้โห
ครับผม ดินเนอร์กลางทุ่งลาเวนเดอร์ฮะว่าจริงๆ plan ว่าจะเริ่มวันที่5คือวันศุกร์ที่5เนี่ยว่าจะเปิด ดินเนอร์กลางทุ่งลาเวนเดอร์มีผมมีเชฟชุมพล นะครับทำอาหารร่วมกันเชฟชุมพลเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยนะครับ
อืม
ครับผมครับผม แล้วก็จัด chef's table กันที่กลางทุ่งลาเวนเดอร์
ก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีของนครราชสีมานะครับ
ครับผม ครับผม
นี่แหละครับ ของนครราชสีมานะครับมีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ
และโดยเฉพาะวังน้ำเขียวซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมีโครงการที่จะมีที่พักด้วยไหม
มีครับที่พักของผมจะเป็นเป็นเต็นท์กลางเต็นท์มากกว่าจะ
ชิวๆเลย
อาจจะไม่สร้างเป็นรีสอร์ทบ้านพักอะไรต่างๆจะเป็นเต็นท์เป็นกระโจมเป็นโดม
ครับ ครับ
เราก็จะทำให้ทุกอย่างอยู่กับธรรมชาติมากที่สุดนะ
ครับ
ครับ
ในวันที่อาจารย์สังคมสายทองมาพบกับเชฟบุญชูในวันนี้นะครับ
ครับผม ครับ
ก็คือวันที่ทางเชฟบุญชูยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ใช่ครับใช่
แต่วันที่1 กุมภาพันธ์นะครับ
ครับ
อยากจะเชิญชวน แฟนเพจมาเที่ยวแฟนยูทูบมาเที่ยวด้วยนะครับ
ครับผม ครับ ผมก็ทำ ทุ่งลาเวนเดอร์ที่แรกในประเทศไทยนะครับแล้วก็ อยากตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลงเพจอะไรมากมายแต่ฝากทางนี้นะครับก็คืออยากให้มาเที่ยวทุ่งผมเยอะๆมีที่พักมีอาหารมีกาแฟทุกอย่าง เพียบพร้อมนะครับเพียบพร้อมอยากให้มาลอง มาที่นี่กันนะครับ ขอบคุณครับผม
นี่แหละครับคนโคราชนะครับ ที่นี่มีดีที่นี่โคราชที่นี่มีดีที่นี่เมืองไทย ทุ่งลาเวนเดอร์กับไร่ชาโต้ชิลลี่
ครับ
นะครับ นี่คือความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใด ๆ ทั้งสิ้น และความที่เป็นคนโคราชโดยกำเนิดนะครับ
ครับ
อาจารย์สังคมสายทองเองขอเชิญชวนทุกๆท่านที่เป็นแฟนเพจของโรงเรียนรักษาความปลอดภัยสายทองลูกศิษย์ลูกหาและก็ญาติมิตรในประเทศไทยนะครับ มาเที่ยวกับเชฟบุญชูชวดชัยภูมิ
ครับ
ที่นี่ครับทุ่งลาเวนเดอร์ชาโต้ชิลลี่ที่นี่มีดีที่นี่เมืองไทยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบ